ห้าราศีที่ปังในเดือนมีนาคมนี้ ราศีไหนเป็นยังไงกันบ้าง เรามาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าคำว่าราศีของอาจารย์หมายถึงคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีนั้นๆนะคะ สำหรับเดือนมีนาคมนี้ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวครู ดาวแห่งโอกาส ดาวแห่งโชคลาภ ดาวแห่งความช่วยเหลือต่างๆ เดินเป็นปกติแล้ว เพราะฉะนั้นลัคนาราศีที่เคยมีปัญหา มีอุปสรรค เริ่มมีหนทางในการแก้ไข เริ่มมีแนวทางในการดำเนินชีวิตใหม่ๆ เริ่มมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือว่าสิ่งเก่าที่ติดขัดมาเริ่มแก้ปัญหาได้แล้ว เรามาฟังกันเลยนะคะ ว่าลัคนาราศีไหนเป็นยังไงกันบ้างในเดือนมีนาคมนี้ เริ่มจากลัคนาราศีที่ห้า ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกุมค่ะ ลัคนาราศีกุม มีดาวพฤหัสสัมพันธ์ถึง แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดตกอยู่ในช่องการเงินของคนลัคนากุมด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนลัคนากุม เรื่องเงินทองหรือปัญหาความรักหรือสิ่งต่างๆที่ติดขัดอยู่ เริ่มมีช่องทาง สามารถคลี่คลายหรือว่ามีแนวทางในการแก้ปัญหาไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือให้เจ้านายช่วยเหลือ อาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้นะคะ การช่วยเหลืออาจจะไม่ใช่เรื่องเงินทอง แต่เป็นคำแนะนำเพื่อให้เราเกิดไอเดีย เพื่อให้เราเกิดแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือแนวทางในการแก้ปัญหาต่างๆ อาจารย์ถึงให้ลัคนากุมเป็นปังที่ห้าค่ะ ต่อมานะคะ คนที่ปังลำดับที่สี่ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพิจิกค่ะ คนลัคนาพิจิก ในช่วงปลายปีหกเจ็ด ดาวพฤหัสบดี พักองศา หยุดชะงักชะลอ เหตุการณ์ต่างๆ งานการต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะชะลอ แต่ณตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเดินเป็นปกติแล้ว ดาวพฤหัสบดีจะทำให้คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้องค์เกณฑ์ที่เป็นกีตาเกณฑ์ก็คือจะคอยมาช่วยคนลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้ ยังมีดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุด ดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุกับดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวแห่งโอกาสและโชคลาภคอยช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ติดขัดต่างๆ เริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี เรื่องเหล่านี้มักจะตกเป็นลักษณะของการงานนะคะ ของคนลัคนาพิจิก การงานจะไหลเข้ามา ในเมื่อการงานไหลเข้ามา การเงินก็จะเริ่มค่อยๆเข้ามาด้วย มันจะสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกัน อาจารย์ถึงให้ลัคนาพิจิกเป็นลำดับที่สี่ค่ะ ต่อมานะคะ ปังลำดับที่สามได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกรค่ะ คนลัคนาอยู่ราศีมังกร ช่วง เดือนสองเดือนที่ผ่านมาค่อยๆเริ่มดีขึ้นดีขึ้นด้วยดาวศุกร์ในเดือนนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งโอกาสดาวแห่งโชคลาภขยับดีขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นคนลัคนามังกร จะมีตัวช่วยนะคะก็คือนอกจากดาวศุกร์แล้วก็ยังมีดาวพฤหัสบดีแล้วนอกจากนี้นะคะในช่องการเงินของคนลัคนามังกรยังมีดาวเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตรบดีที่แปลว่ามั่นคงเพราะฉะนั้นคนที่ลัคนามังกรถ้าทำอะไรด้วยความรอบคอบมีการคิดการวางแผนที่ดีโอกาสที่จะสำเร็จมีค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะการเริ่มต้นภารกิจใหม่ๆการเริ่มต้นงานใหม่หรือการเริ่มต้นกิจการหรือธุรกิจใหม่ ดีค่ะสำหรับในช่วงเดือนนี้ต่อมาราศีที่ปังลำดับที่สองนะคะได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนค่ะคนที่มีลัคนาอยู่ราศีมีนมีดาวศุกร์ซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดทับลัคนาแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งสหัชชะ สหัชชะเป็นเรื่องของการงานการเดินทางเพราะฉะนั้นคนลัคนามีนในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะถ้าเดินทางบ่อยๆหรือไม่อยู่กับที่ออกไปดูงานข้างนอกออกไปพบลูกค้าข้างนอกอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะประสบความสำเร็จส่วนคนที่ทำงานในออฟฟิศจะได้ลักษณะของคนที่มีการติดต่อประสานงานการติดต่อประสานงานก็จะค่อนข้างที่จะราบรื่นแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีขึ้นสำหรับเรื่องเงินทองก็จะดีขึ้นคล่องขึ้นนะคะอาจารย์ถึงให้ลัคนาราศีมีนเป็นลำดับที่สองค่ะต่อมานะคะสำหรับลัคนาราศีที่ปังลำดับที่หนึ่งได้แก่คนที่มีลัคนาราศีพฤษภค่ะคนลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสทับลัคนาซึ่งดาวพฤหัสอาจารย์ก็บอกแล้วนะคะเป็นดาวแห่งโชคลาภโอกาสแล้วก็ ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ยังมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นมหาอุดนะคะตกอยู่ในตำแหน่งลาภะแล้วที่สำคัญดาวศุกร์เจอกับดาวพระราหูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วอยู่ในตำแหน่งโชคลาภด้วยนะคะทำให้คนลัคนาพฤษภเนี่ยนอกจากจะเด่นในเรื่องของการงานในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายแล้วนะคะยังมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภอีกด้วยค่ะ อาจารย์ถึงให้คนลัคนาพฤษภปังในลำดับที่หนึ่งของเดือนมีนาคมนี้ค่ะในตอนนี้นะคะดาวพฤหัสบดีเดินเป็นปกติแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวพฤหัสบดีสัมพันธ์ถึงอาจารย์อยากให้ทุกท่านวางแผนการดำเนินงานวางแผนการดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของการเงินดีๆเพราะว่าถ้าเราวางแผนถูกช่องทางหรือหาคนที่ให้ความช่วยเหลือเราได้ถูกช่องถูกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วขึ้นค่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้อาจารย์ฝากโปรโมชั่นแปดแปดแปดไว้ด้วยนะคะในโปรนี้มีทั้งการปรับดวงเสริมดวงแล้วก็แก้ดวงเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีมาเราสามารถแก้ไขหรือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ง่ายขึ้นโอกาสจะประสบความสำเร็จจะมีมากขึ้นค่ะฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์กันเยอะๆค่ะ